สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาพบกับช่อง Power of Life นะคะ วันนี้เราจะมาทำ Podcast สั้นๆเหมือนเดิมเนาะ วันนี้เราจะมาทำ Podcast เรื่องทำให้ดีที่สุด เมื่อเราทำอะไรก็ตาม ต้องทำให้ดีที่สุดเสมอ เพราะสิ่งที่เราทำในวันนี้ก็คือสิ่งที่เราจะได้ในวันพรุ่งนี้ เหมือนการที่เราปลูกต้นมะม่วง เราย่อมได้ลูกมะม่วง ไม่มีหรอกที่จะได้ลูกขนุน ดังสุภาษิตจีนที่ว่า หว่านพืชใดย่อมได้ผลของพืชนั้น เมื่อเราตัดสินใจที่จะทำอะไรแล้ว เราก็ต้องทำให้ดีที่สุด ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด ทำวันนี้ให้ดีที่สุด ไม่ต้องกังวลถึงวันพรุ่งนี้ ไม่ต้องคิดถึงความล้มเหลว แค่คิดว่าเราจะทำให้ดีที่สุดก็พอ ผลที่ออกมาย่อมเป็นผลที่เกิดจากการกระทำที่ดีที่สุดของเราเสมอ แต่ถ้าคิดว่าที่ผ่านมาเราทำดีที่สุดแล้ว แต่ยังไม่เห็นว่าสิ่งที่ทำจะสำเร็จสักที เริ่มรู้สึกท้อแท้และท้อใจเหลือเกินที่ทำเท่าไหร่ก็ไม่สำเร็จ ไม่สมหวังสักที หากเป็นเช่นนั้นก็อย่าเพิ่งท้อจนอยากล้มเลิก ให้กำลังใจตัวเองลุกขึ้นสู้อีกครั้ง เอาใหม่ ทำใหม่ สู้ใหม่ วันนี้ก็ต้องทำให้ดีกว่าเมื่อวาน แม้ว่าเมื่อวานเราจะทำดีที่สุดแล้วก็ตาม แต่วันนี้ต้องดีที่สุด ต้องดีกว่าเมื่อวานให้ได้ เพราะการที่เราทำได้ดีกว่าเมื่อวาน จะทำให้เราเข้าใกล้ความสำเร็จที่ต้องการมากขึ้นเสมอ ก็จบไปแล้วนะคะกับ Podcast สั้นๆเรื่องทำให้ดีที่สุด เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย